จงเลิกทำสิ่งนี้ครับ ถ้าชีวิตคุณอยากสำเร็จเร็วขึ้น 10 เท่า แน่นอนครับ การที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราย่อมจะต้องมีนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่มันก็ต้องมีบางนิสัยครับที่คุณจำเป็นจะต้องตัดออกจากชีวิตของคุณไป ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จ เปรียบเสมือนเวลาที่เราจะเดินทางไปสู่ที่สูงครับ ถ้าเราแบกสัมภาระแบกของไปมากมาย มันก็ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ช้า เพราะฉะนั้นครับ คุณจำเป็นจะต้องตัดนิสัยบางสิ่งบางอย่างออกไป ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ และวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเลิกทำครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นอย่างน้อย 10 เท่า สิ่งนั้นก็คือการโทษคนอื่นนั่นเองครับ คุณสมบัติแรกๆเลยนะครับ ที่ผมได้ศึกษามาของคนที่ประสบความสำเร็จ เขาล้วนแล้วแต่จะรับผิดชอบชีวิต 100% ครับ ก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ เขาจะไม่โทษคนอื่น เขาจะไม่โทษสถานการณ์ เขาจะไม่โทษเศรษฐกิจ รัฐบาล ภัยพิบัติต่างๆ แต่เขาครับจะรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น 100% แล้วจะถามตัวเองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเขาจะต้องแก้ไขอย่างไรครับ และหลายคนครับอาจจะเข้าใจผิดว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยราบรื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ไม่ใช่ครับสำหรับชายคนนี้ก็คืออีลอน มัสก์นั่นเอง ชีวิตเขาต่างต้องพบกับภัยพิบัติหรือหายนะในชีวิตหลายครั้งเลยครับ จนทำให้เขาเนี่ยแทบจะหมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกรู้จักเขานะครับ ก็คือเขาประดิษฐ์จรวดมาครับ ที่จะเดินทางไปดาวอังคาร แต่มันระเบิดนะครับ ติดต่อกันถึง 3 ครั้ง เขาเนี่ยแทบจะหมดตัวเลยครับ กับการผิดพลาดในครั้งนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออีลอน มัสก์ครับ เขาไม่เคยโทษใครเลยครับ เขาไม่โทษว่าทีมวิศวกรของเขาไม่เก่ง เขาไม่เคยโทษรัฐบาล ไม่เคยโทษดินฟ้าอากาศ แต่สิ่งที่เขาบอกก็คือเขารับผิดชอบกับความผิดพลาดนี้กับปัญหานี้ 100% ครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความล้มเหลวครับ มันคือบทเรียน และเขาจะนำบทเรียนนี้ไปพัฒนาครับ เพราะเขารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น 100% ครับ และเขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำหลังจากนี้มันคืออะไร ที่จะทำให้ข้อผิดพลาดนี้มันไม่เกิดขึ้น คุณจะเห็นไหมครับว่าขนาดมหาเศรษฐีที่เขาอาจจะโทษใครก็ได้ในรัฐบาลในโลกนี้ แต่เขาไม่เคยคิดหรือพูดที่จะโทษคนอื่นเลยครับ เขากลับคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เขามีส่วนรับผิดชอบทั้ง 100% แล้วสิ่งนี้ครับมันทำให้อีลอน มัสก์ครับเป็นคนหนึ่งครับที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของโลกนี้ครับสิ่งเดียวที่เขามีก็คือการรับผิดชอบและไม่โทษคนอื่นนั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆยังโทษคนอื่นอยู่หรือเปล่ายังโทษสิ่งอื่นสิ่งแวดล้อมที่มาทำให้เราเนี่ยประสบปัญหาในชีวิตนี้แต่จริงๆแล้วนะครับคุณจะสังเกตว่าไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอะไรก็ตามครับเราล้วนแล้วแต่เป็นผู้ตัดสินหรือเป็นผู้เลือกทั้งนั้นไม่ว่าการที่เราจะเป็นหนี้สินครับหลายคนอาจจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราเป็นหนี้บัตรเครดิตแต่ถามหน่อยครับว่าตอนที่คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยคุณเองใช่ไหมครับที่เลือกจะกู้เงินจากบัตรเครดิตหรือกู้เงินจากสินเชื่อมาใช้เพราะฉะนั้นครับคุณเป็นคนเลือกเองต่างหากครับการเลือกจะใช้ชีวิตเกินตัวค่าใช้จ่ายเกินตัวแล้วทำให้คุณต้องมีปัญหาการเงินในปัจจุบันนี้มันก็เป็นเพราะสิ่งที่คุณทำในอดีตนั่นเอง แล้วทำไมคนเราถึงชอบโทษคนอื่นครับเพราะว่าเราโทษคนอื่นเนี่ยครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรที่ตัวเราเองเพราะคนเราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับยกตัวอย่างว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหนี้สินคุณก็จะบอกว่าเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะว่าคนอื่นเนี่ยมาแย่งงานเราทำรายจ่ายมันเยอะเราควบคุมไม่ได้แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนั่นเองครับคุณก็ทำชีวิตสบายๆเหมือนเดิมครับโดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่อันที่จริงแล้วนะครับถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับคุณจำเป็นจะต้องรับผิดชอบครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันล้วนแล้วแต่การตัดสินใจของคุณในอดีตทั้งนั้นครับเมื่อคุณรับผิดชอบชีวิต 100% คุณจะรู้ว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณเองครับจะต้องเป็นคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองก่อนแล้วหลังจากนั้นครับสิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้างคุณก็จะเปลี่ยนตามคุณ แล้วเพื่อนนะครับพร้อมไหมครับที่จะรับผิดชอบชีวิต 100% ครับถ้าใครพร้อมนะครับพิมพ์คำว่ารับผิดชอบ 100% มาใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับและกลับมาพบกันใหม่ครับกับ Podcast สมองเศรษฐีกับผมหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ